Hidden Gem Food Festival เทศกาลสตรีทฟู้ดจากภาพยนตร์สารคดีซีรีส์ชื่อดังครั้งแรกในไทย เปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเทศกาลอาหารแห่งปี Hidden Gem Food Festival งานที่รวบรวมสุดยอดร้านอาหารสตรีทฟู้ดจากภาพยนตร์สารคดีซีรีส์ใน Netflix Hidden Gem มาไว้ในที่เดียว ผ่านการร่วมมือจาก สี่ พันธมิตร True ซี เจ Creation อายอยฟิล์ม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท และไอคอนสยาม พร้อมทั้งผู้สนับสนุนหลักบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน และบริษัทเพชรดำฟู้ดจำกัด ที่มาร่วมเปิดเรื่องราวที่น่าค้นหาให้กับงานในครั้งนี้ ซึ่งเป็นเทศกาลอาหารที่เปิดมิติใหม่ของประสบการณ์ท่องโลกอาหาร สุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกของประเทศไทย โดยงานนี้ค่ะพบกับนักแสดงจากซีรีส์ Good Doctor เหน่งสรันนราประเสริฐกุล ที่มาร่วมสร้างสีสันได้รับการยอมรับจากผู้ชมทั่วโลกมารวมตัวกันครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเปิดงาน Hidden Gem Food Festival นะครับแล้วก็ ร่วมกับการฉายซีรีส์นะครับ Hidden Gem Series นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความน่าสนใจของอาหารไทยนะครับซึ่ง การจัดงานครั้งนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือระหว่างทททนะครับ True ซี เจ นะครับแล้วก็ อาย่อยนะครับ อาร์ วาย โอ ไอ ไอ นะครับแล้วก็แน่นอนครับไอคอนสยามนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึง ประเทศไทยนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านอาหารของโลกนะครับเพราะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการมาชิมอาหารนะครับและแน่นอนนะครับประเทศไทยยังมีอาหารอร่อยอร่อยอีกมากมายนะครับซึ่งถึงแม้ว่าต้มยำกุ้งจะได้รางวัลจากยูเนสโกไปแล้วนะครับต่อไปเราก็คาดหวังว่าอาจจะมีผัดไทยหรือว่าอาหาร Hidden Gem อื่นๆในประเทศไทยนะครับได้รับรางวัลอีกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่จะทำให้คนเดินทางมาท่องเที่ยวได้นั้นเนี่ยเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นการที่ทาง True ซี เจ ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เผยแพร่ผ่านไปทางช่องทางของอร่อยหรือว่า สตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยก็ทำให้คนได้รู้จักอาหารไทยมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้มีความสนใจเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มีการจัด Food Festival แล้วก็เอาร้าน Hidden Gem ทั้ง สิบสอง ร้านเข้ามาและร้านอื่นๆอีกเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับให้เกิดการมาเที่ยวในงานนี้แล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยอาหารต่างๆต่อไปนะครับก็คาดว่าห้าวันนี้นะครับก็จะมีคนมาเที่ยวงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนแน่นอนนะครับแล้วก็เชื่อว่าในปลายปีนี้เป้าหมายของการท่องเที่ยวเรานะครับก็คงจะถึง สามสิบห้า ล้านคนอย่างแน่นอนครับ
ภายในงานครับมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ถ้าไปในงานนะครับก็มีทั้ง แน่นอนนะครับการ โชว์นะครับ ร้านที่เป็นร้านฮีโร่ของเรา สิบสอง ร้านนะครับแล้วก็มีร้านอื่นๆอีกนะครับที่มาออกบูธนำเสนออาหารที่อร่อยเมนูอร่อยๆประจำร้านนะครับรวมถึงการแสดงบนเวทีนะครับการพูดคุยต่างๆการสาธิตการทำอาหารต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนมีบูธของทททนะครับเป็นเรื่องของ คอนเทนต์และข้อมูลการถ่ายรูปเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ
ในส่วนนี้ขอเสริมนิดนึง
เสริมนะครับ
อย่างด้านหลังนี้คือ Hall of Fame นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของทั้ง สิบสอง ฮีโร่ที่เราถ่ายทอดไปแล้วบนสตรีมมิ่งทั่วโลกนะคะ ก็หวังใจว่าทุกท่านจะได้มาเสพคอนเทนต์จากตรงจุดนี้นะคะ รวมถึงของที่ระลึกนะคะ หรือการ collab กับแบรนด์สปอนเซอร์ของเรานะคะ อย่าง ซี พี ก็มีร้านข้าวขาหมูมนเทียนนะคะ ที่มา collab แบรนด์กันออกที่นี่ที่เดียวนะคะ รวมไปจนถึงของทางฝั่งของแมคโครแล้วก็แกรนด์มอนเต้ด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ กิจกรรมทั้งอาหารดนตรี เต็มแน่นเอียดเลยค่ะ
ครับคุณอารยาครับเอ่อกลุ่มเป้าหมายครับที่คนที่จะมาเข้าร่วมคือใคร
เอ่อจริงๆก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นหลักเลยเพราะว่าทางไอคอนสยามเนี่ยนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของไอคอนสยามเนี่ยโดยเฉพาะที่ริเวอร์พาร์ควันหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะ เราก็หวังใจว่าจะเป็นเอ่อจุดเล็กๆที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เตะตากับอาหารไทยเสน่ห์ของอาหารไทย อย่างเมื่อกี้อยู่บนเวทีก็คือท้องร้องหิวมากหิวมากก็หวังว่ามันจะช่วยช่วยกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย
อืม
การชิมการช็อปในส่วนของอาหารรวมถึงด้านในศูนย์การค้าได้ด้วยนะคะ
ถามทางไอคอนครับทำไมถึงเลือกจุดที่นี่ครับ
ครับก็ต้องพูดว่าไอคอนสยามคือ global destination นะครับเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยนะครับ การที่ได้ Hidden Gems Food Festival เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามในเรื่องของอาหารนะครับมาจัดตรงลานริเวอร์พาร์คไอคอนสยามเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะโปรโมทเรื่องของความเป็นไทยนะครับโดยเฉพาะอาหารไทยครับสู่เวทีโลกนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ไอคอนสยามเองเราก็มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับที่เราจะสามารถที่จะสร้างประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าชาวต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือนในประเทศไทยและอย่างที่ท่านรอง พูดนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ challenge นะครับแล้วก็เรามั่นใจครับว่าทางประเทศไทยเนี่ยจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเมื่อถึงสิ้นปีแล้วเนี่ยตรงตามเป้าหมายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
อยากให้อีกท่านครับเอ่อเชิญชวนกิจกรรมดีๆนี้หน่อย
ก็ เอ่อร้านอาหารที่มาที่นี่ครับไม่ใช่ร้านทั่วไป นะครับ ไปเชิญมายากมากๆอยากให้ทุกคนมาลอง เพราะว่าผมเองอ่ะยังจะต้องแบบขอเพื่อให้ได้ถ่ายทำแต่วันนี้ทุกท่านมาที่นี่ได้ทานเลย แล้วก็เป็นเป็นผมอยากให้มาลองครับ เราจะได้เห็นว่า Hidden Gem จริง ๆ ของประเทศไทยเป็นยังไง
สุดท้ายครับให้ฝากท่านเชิญเชิญชวนทิ้งท้ายหน่อย
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับเอ่อนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับเอ่อในช่วง ห้า วันนี้นะครับอยากให้แวะเวียนมาที่เอ่อไอคอนสยามที่งาน Hidden Gem Fest นะครับเพื่อที่จะได้สัมผัส ความน่าสนใจแล้วก็เรียกว่าเสน่ห์ของอาหารไทยที่ซุกซ่อนอยู่นะครับรอให้ทุกท่านได้มาชิมแล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันต่อไปนะครับ
ครับก็ เฮ้ยผมชอบมากนะบรรยากาศแบบดีมากแบบมีลมโชยตลอดเพราะว่าแบบเหมือนกับ อยู่ริมน้ำไงอยู่ที่ไอคอนสยามอะไรเงี้ยแล้วก็ กลิ่นคือดีมากแต่ละร้านคือแบบว่าตอนนั่งที่แบบว่างานเปิดอยู่อะครับก็แบบรู้สึกว่าหิวเลยอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้หิวแล้ว <laughs> ครับ
ครับเออเราได้ชิมอะไรไปแล้วบ้าง
ตอนนี้ยังครับก็คือวันนี้ผมเพิ่งมาร่วมงานเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปชิมข้างบนก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นคอร์สของที่แบบว่าทำร่วมกับจะรายได้ส่วนหนึ่งก็จะไปบริจาคให้แบบมูลนิธิดวงตาไอเขาเรียกอะไรนะ เป็นมูลนิธิดวงตาของสภากาชาดไทยก็จะไปอยู่ข้างบน
แล้วส่วนตัวเราแล้วเดินเดินดูแต่ละร้านเลยอะ
ผมจริงๆผมได้ผมผมมีโอกาสได้มาดูไอ้ตรงเนี้ยครับที่เป็นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เหมือนกับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เทศกาล
<laughs> เออใช่โอเคเป็นเป็น exhibition ของเชฟแต่ละคนที่มาทำรายการ Hidden Gem อะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละคนมี story ของตัวเองแล้วก็มีแบบว่าอะไรที่มันมันมากกว่าอาหารอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะลองชิมฝีมือของเชฟทั้งสิบสองคนเลยอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวแบบจบสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวจะไปลองหา
ปกติแล้วเราชอบทานอาหารแบบแนวไหนครับ
รับประทานดู จริงๆผมไม่ชอบทานอาหารง่ายๆนะเพราะว่าด้วยความที่ เออเนี่ยผมก็ชอบทานอาหารแบบ feel feel นี้แหละก็คือ feel feel แบบเหมือนกับมีความ street food นิดนึงแล้วมีความแบบ บ้านๆนิดนึงมีความแบบว่า local นิดนึงอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเวลาไปจังหวัดไหนเวลาไปเที่ยวต่างๆที่ผมแบบชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวตามป่าอะไรเงี้ยผมจะไปหาร้าน local กินอะไรเงี้ยครับเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วพอเราเป็นหมอเราก็ไม่ได้เลือกกินอะไรขนาดนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เลือกไม่ค่อยได้ด้วยบางที <laughs> ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมว่า มันมันด้วยด้วยความตอนสมัยเรียนเป็นหมอหรือว่าเป็นอะไรก็ตามอ่ะมันก็มีอะไรก็ต้องกินเนาะจังหวะมันรีบๆอะไรเงี้ยเพราะเพราะฉะนั้นก็เราก็จะไม่ได้แบบเลือกกินอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่า ในในเวลาเร่งรีบนั้นอ่ะมันก็ต้องแบบถ้าถ้าอร่อยมันก็จะทำให้แบบจิตใจเราในการที่รักษาน้องหมาต่อไปเนี่ยมันมีจิตใจที่ดีแล้วก็ทำงานได้อย่างดีมากอาหารก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบว่าช่วยช่วยให้เราแบบเหมือนกับมีแรงในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ครับ
ใจมันฟู ขอเชิญชวนแบบว่าแฟนๆเผื่ออยากจะมา เชิญชมเทศกาลแล้วก็มาลองชิมที่นี่นิดนึงค่ะ
ครับก็เชิญชวนทุกคนมางาน Hidden Gem Food Festival นะครับก็ที่งานเนี่ยก็จะมีร้านที่แบบว่าแต่ละคนอ่ะ คือผมมีหลายร้านมากที่อยู่ใน Festival เนี้ยที่เคยอยากไปกินแต่ว่า ไม่สามารถจองได้หรือว่าไม่สามารถรอไหว หรือไม่มีเวลาที่จะไปตรงกับที่ร้านว่างอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ผมผมคิดว่ามีคนเป็นแบบผมเยอะ ก็มาลองที่งาน Hidden Gem Food Festival ได้เลย แต่ละคน ได้ชิมอาหารร้านที่ตัวเองแบบอยากกินมานานแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากงานนี้ด้วยครับ